สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่าน เมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้าทับลัคนาดวงเมืองและจักรวาล ความเป็นราชาแห่งโชคย่อมจะส่งพลังงานมาถึงราศีกุมภ์ ทั้งโชคลาภ ลาภผลและความสำเร็จต่างๆ ก็ย่อมจะเกิดขึ้นกับราศีกุมภ์อย่างไม่ต้องสงสัย ตั้งแต่นี้ไปอีกเป็นเวลาหนึ่งปีเต็มที่ดาวประธานดาวบุญดวงใหญ่ที่สุดในหมู่ดาวทั้งหลาย มาอยู่ในวงจรของราศีเมษ บนตำแหน่งที่ส่งผลดีเป็นโชคลาภครั้งใหญ่ในรอบปีนั่นย่อมเป็นการเปิดทางให้ราศีกุมภ์ได้ก้าวเข้ามาสู่ความมั่งคั่งความร่ำรวย เพราะเป็นการย้ายของดาวโชคลาภการเงิน เข้ามาสู่ภพสหัชชะของดวงชะตาราศีกุมภ์ จากนี้ไปกุมจะโดดเด่นในเรื่องของวงสังคม เพื่อนฝูง มิตรภาพ จะมีโชคจากการเดินทาง โอกาสดีๆ ความดีงามสิ่งใดที่ว่าดี จะหลั่งไหลเข้ามาในวงจรชีวิตของราศีกุมภ์ และปรากฏการณ์นี้จะนำพาเอาผู้คนเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาในชีวิตของท่าน พร้อมกับโอกาสในความก้าวหน้า จนท่านสามารถยกระดับยกฐานะของกลุ่มให้เทียมหน้าเทียมตาผู้คนได้ สังคมใหม่จะพาให้พบเจอกับผู้ใหญ่ กับผู้คนที่เป็นเหมือนแสงสว่างส่องทางให้ราศีกุมภ์ หากท่านพบว่าช่วงเวลานี้ชีวิตมีการเดินทางมากขึ้น ชีพจรลงเท้าบ่อย ไม่ได้อยู่กับที่ นั่นเป็นสัญญาณดีที่บอกให้รู้ว่าท่านต้องเดินทางไปหาขุมทรัพย์นั้นบางท่านอาจมีการเปลี่ยนงาน โยกย้ายงาน เปลี่ยนแปลงสถานที่ ได้เปลี่ยนงานใหม่ก็ล้วนมีโชครออยู่ข้างหน้า แม้แต่งานที่เกี่ยวกับการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ก็จัดอยู่ในโชคของทางไกลเช่นกัน เพราะเป็นรายได้ที่มีเข้ามาจากทั่วสารทิศ รวมไปถึงชาวราศีกุมที่อยู่ในวัยศึกษาหาความรู้เอง ก็มีโอกาสเดินทางไกลไปเรียนถึงต่างถิ่นต่างแดนทั้งหมดนี้ล้วนนำพาให้ชีวิตของชาวราศีกุมไปพบกับความสำเร็จและสิ่งที่ดีกว่า จะมีโชคก้อนใหญ่ มีเงินก้อนโต มีโอกาสสร้างความมั่นคงทางฐานะให้อีกมากมาย ให้ชาวราศีกุมได้ไขว่คว้า ทั้งความสำเร็จที่ช่วยสร้างความภาคภูมิใจ และความสำเร็จที่มีมากด้วยเงินทอง ก็ล้วนอยู่ในเวลาของราชาแห่งโชคนี้ สิ่งเดียวที่จะมาขัดลาภของท่านได้ก็คือ ทัศนคติที่เป็นทางลบของตัวเองชาวราศีกุมจะต้องกล้า ต้องยอมเปิดใจ เปิดรับความรู้ใหม่ เพื่อนใหม่ สังคมใหม่ ถึงแม้ว่าลึกๆในใจนั้นท่านอาจไม่ชอบ ไม่สะดวก ไม่สบายใจกับการวางตัวแบบนี้เท่าไหร่นัก หากท่านยอมเปิดใจมาเรียนรู้อะไรใหม่ๆจากคนหน้าใหม่ รวมไปถึงการเข้ากลุ่มในช่องทางออนไลน์ ทั้งหมดนี้ล้วนส่งผลดีกับชาวราศีกุม ที่หันมาใช้เทคโนโลยีช่วยส่งเสริมการขายอนาคตของท่านอยู่ในกำมือของท่านแล้ว เมื่อโชคลาภหมุนเวียนมาบรรจบครบรอบของความก้าวหน้าอีกครั้ง นั่นย่อมเป็นเวลาที่ท่านจะต้องคว้ามันเอามาครองให้ได้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกุมทุกท่าน ให้ได้ประสบความสำเร็จตามความตั้งใจกันทั่วหน้า ให้ร่ำรวยทั้งเงินทองและมีความสุขในครอบครัว ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม